สวัสดีครับ ตัวนี้จะมาแนะนำ easy print นะครับ ตัวนี้นะครับปริ้นใบปะหน้าซื้อมาตั้งแต่เนี่ย เดือนเดือนเก้าป่ะ เดือนเก้าเดือนแปดป่ะ นะครับ คือเครื่องเก่ามันเสียนะครับ มันมีปัญหามันปริ้น มันปริ้นไม่ค่อยออกอ่ะ ก็เลยซื้อลงทุนตัวนี้มาเลยนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า มันดียังไง
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เมื่อกี้ก็ดูไปแล้วเนาะไอตัวของเดี๋ยว มีตัวของรูปให้ดูนะครับ ตัวของ UB นะอ่าตัวของ easy print ตัวเนี้ยจะมีสามเวอร์ชันเก้าเก้าสองศูนย์ นะครับ มีเวอร์ชัน U UB แล้วก็ UW นะครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องนี้ก่อน คุณสั่งผ่านคลิปนี้นะครับ ผ่าน YouTube Shopping นะครับ เป็นสินค้าจากแพลตฟอร์ม Shopee นะครับ มี coin cashback คืนให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งพัน บาท นะครับขั้นต่ำ ห้าร้อย ที่เลือกมาตัวนี้ที่แนะนำคุ้มมากๆ คนที่มีแต่คอมก็ใช้เวอร์ชัน U ไป เก้าเก้าสองศูนย์ U คนที่มีมือถือกับคอมใช้บลูทูธก็คือ เก้าเก้าสองศูนย์ UB คนที่มีทั้ง อ่าหลาย ๆ ทีมงานอยู่ในออฟฟิศเดียวกัน ต้องการต่อ Wi-Fi วงแลนเดียวกัน U เก้าเก้าสองศูนย์ UW นะครับ ตัวนี้ก็ คุ้มมาก ๆ เพราะ สามพัน กว่าบาทเนี่ย คุณได้ coin cashback คืนไป เกือบเกือบพันนะถูกไหมเอาไว้ใช้ซื้อของในครั้งหน้านะครับ ในส่วนตรงเนี้ย นะครับ ทาง ช็อป YouTube Shopping เนี่ยเขา X กับ Shopee นะครับ ต้องกดสั่งซื้อผ่านตะกร้าที่เฮียติดเอาไว้ให้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับอยู่ตัวของ Easy Print ตัวเนี้ยนะครับ เวอร์ชันรุ่นเนี้ยนะครับ มัน save กระดาษแผ่นแรกด้วย ไม่ต้องใช้หมึกคุ้มมากๆนะครับ สวัสดีครับ